สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ การใช้บัญชี YouTube นะครับ เพื่อใช้ในการนำเสนอคลิปการเรียนการสอนต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมีบัญชี Google ซะก่อน ในที่นี้เราจะใช้บัญชี Google ที่เป็นขององค์กรของเรานะครับ เปิดหน้า Google ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ อันนี้คือคือสมมุติเป็นอนุรัตน์หกสาม แอท อัมพวันวิทย์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เสร็จแล้วก็คลิกถัดไป ใส่รหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็ถัดไป อันนี้ผมเปิดบัญชีใหม่นะครับ ผมก็ยอมรับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะไปที่แอป เก้า จุดนะครับ แล้วก็สกอร์เมาส์ลงไป ไปที่ YouTube นะครับ แอป YouTube เปิดขึ้นมา นี่เราก็จะได้ YouTube ขึ้นมานะครับ ใน YouTube เราก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ คลิกลงชื่อเข้าใช้อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับขึ้นมา ซึ่ง YouTube ก็จะสามารถให้เราสร้างในตรงนี้ได้เลย หรือเราเตรียมคลิปไว้แล้ว เราก็สามารถนำขึ้นมาไว้ในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ การนำขึ้นมาใช้นะครับ เราก็จะคลิกที่รูปกล้องวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็คือสร้างวิดีโอและอีกมากมาย คลิกมันก็จะหนึ่งให้เราอัปโหลดวิดีโอที่มีในเครื่องของเรา หรือเราจะทำการถ่ายทอดสดก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มใช้งานนะครับ เริ่มต้นใช้งาน จะใช้ในชื่อของเรา หรือจะใช้ชื่ออื่นก็ได้ ตอนนี้เราใช้ชื่อของเรานะครับ มันก็จะไปที่ Studio YouTube นะครับ New Channel อ่ะยังไม่มาอ่ะมาแล้วนะครับ บอกลา Studio เวอร์ชัน Classic แล้วมาพบกับตัวใหม่นะครับ ก็ดูข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ไม่ดูครับ <laughs> เราจะสร้างอัปโหลดวิดีโอ ช่องของฉัน เนี่ย ตอนนี้เราก็จะสามารถ อัปโหลดไฟล์มาวางไว้ที่ตรงนี้ได้ นะครับโดยการไปลากเอามา จากในเครื่องหรือว่าเลือกไฟล์ นะครับ ที่ตรงนี้ คลิกนะครับ สมมุติว่าเรามีไฟล์ วิดีโออยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงไหนอะ อ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับสมมุติผมเก็บไว้ที่ตรงนี้ผมก็มาเลือกเอาไฟล์วิดีโออันนึงขึ้นไปเช่น ใช้นำเสนอคลิกนะครับแล้วก็ Open ไฟล์ก็จะถูกอัปโหลดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อได้นะครับคำอธิบาย ตอนนี้ กำลังประมวลผลวิดีโออยู่ เวลานำไปใช้นะครับเราก็จะ Copy ลิงก์วิดีโอตัวนี้นะครับ เอาไปโพสต์ให้กับบุคคลที่สนใจนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะถามใช้วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก หรือไม่นะครับ เราใช้ทั่วไปเราก็คลิกนะครับไม่จำกัดอายุ นะครับเสร็จแล้วก็ถัดไป เสร็จแล้วก็ถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะบันทึกหรือ เผยแพร่นะครับ ถ้าต้องการให้ทุกคนดูเป็นสาธารณะเราก็ตั้ง เป็นสาธารณะนะครับ แต่ถ้า ไม่เป็นสาธารณะส่งลิงก์ให้ทุกคน คนที่ดูได้จะต้องมีแค่ลิงก์นะครับ ตัวนี้ก็คือดูได้คนเดียวก็คือคนทำดูได้แล้วก็ติ๊กเป็นสาธารณะนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ เผยแพร่ มันก็จะประมวลผลเสร็จสิ้นนะครับ คือวิดีโอที่เผยแพร่ โอเคนะครับ จะเผยแพร่ที่ไหนนะครับที่เฟซ Twitter Blogger อะไรก็ได้แต่เราต้องการแค่ ลิงก์วิดีโอตัวนี้นะครับเราก็ทำการ Copy ไว้คลิกที่ปุ่ม Copy เสร็จแล้ว ก็ปิดไป จากนั้นเราก็เอาลิงก์นี้ไปวาง ให้กับท่านผู้ชม ที่สนใจนะครับ ก็คือนักเรียนของเรานั่นเอง โอเคนะครับการ อัปโหลดไฟล์ขึ้นช่อง YouTube ก็มีเพียงเท่านี้ครับ